สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์วันที่หนึ่ง ธันวาคมครับวันนี้ <coughs> สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ เมื่อวานไปต่อไก่ครับ ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เมื่อวาน แต่ไก่ไก่ยังไม่ได้ปล่อยครับ เมื่อวานพาเจ้าเหลืองเล็กไปต่อครับ แต่ กะว่าจะไปต่อไก่ ฟังเสียงไก่ป่ายังไม่ขันเลยครับ ธันวาแล้ว ตอนนี้ ยังไม่ขัน เมื่อวาน ไปกันสองคนครับ ตรงนู้นบนดอยตรงนู้น ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนนู้น ไก่เยอะครับ แต่ ยังไม่ขัน เยอะมากครับ มีทุกที่ครับบนดอยนี้ บนดอยนู้น ผมไปทุกปีครับ แต่ปีนี้ เพิ่งเหลือน เดือนธันธันวาครับ ไก่ยังไม่ขัน <coughs> เมื่อวานพาเจ้าเหลืองเล็กไปปล่อย ปล่อยแป๊บเดียวครับ ไก่ป่าไม่ขัน แต่ตัวเมียเข้าครับ เข้าแต่ไม่ได้ตัวครับ เมื่อวาน ไม่มีตัวผู้ขันเลยครับเมื่อวาน ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา ไปกันแค่สองคน คนอื่นเขาก็ไปครับ แต่ไก่ป่ามันไม่ขัน เข้าแต่ตัวเมียครับ เลยวันนี้มา จะมา โม่ข้าวครับวันนี้ แต่คง ยังไม่ได้โม่ครับ เพราะ ถนนยังไม่ ยังไม่เปิดเลยครับ ฝนตกเมื่อวาน ถนนมันไม่ดีครับเมื่อเมื่อวาน ก็เลยวันนี้ <coughs> มาดูนาครับ เลยพาเจ้า เจ้าขาวมาครับ ไก่นมครับตัวนี้ รุ่นพี่ของเจ้าเหลืองเล็กครับ เจ้าเหลืองเล็กหนุ่ม หนุ่มกว่าตัวนี้ ขนปุยฝ้ายนี่ขาวปุ้ยครับ แข้งดำ สายเลือดเป็นเส้น สายเลือดนี่เข้าเข้าตาเลยครับตัวนี้ พ่อของมันนี่หมานมากครับ พ่อของมันก็เสียงแบบนี้แหละ สีก็แบบนี้ แต่หูไม่ขาว แต่ลูกชายของมันออกมาขาวครับ หูมันออกทางแม่ของมันไม่รู้ คึกมากครับตัวนี้ หน้าตาหงอน ทรง เหมือนพ่อเปียบครับ เสียงขัน เหมือนพ่อหมด ยกเว้นแข้งครับ ตัวนี้แข้งดำ แต่พ่อนี่ออกสีเขียวครับ แต่ให้ลูกเก่งครับพ่อ ตัวนี้ก็ ตัวนี้น่าจะให้ลูกเก่งเหมือนกันครับ ผมคอกเอาไว้ที่บ้าน ส่วนมากไม่ไม่ค่อยให้ให้ออกลูกมาเป็นตัวผู้นะ รับรองว่าหมาแน่นอนครับตัวนี้ ตั้งเปิดดีมากครับตัวนี้ ขันโชว์หน่อยเร็ว อืม สายเลือดนี่เข้าตาเลยครับเนี่ย นี่นี่ ทางไก่มีสองทางครับ ไปตีกับไก่ไก่โซนครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ ยังไม่หายดีครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าหายดีมากครับ คึก อืม สายเลือด เส้นสายเลือดครับ เลยเพิ่งนิดเดียวครับ อืม รอไก่ป่าให้มันขันก่อน เดี๋ยวค่อยไปครับ ไก่ป่าไก่ป่าแถวบ้านผมมันขันช่วง เรือนเรือนสามเรือนสามใหม่สามค่ำ กว่านู้น มันถึงจะขัน แต่ตอนนี้มัน กำลัง เรือนกำอยู่ มันก็เลยยังไม่ขันครับ อืม ไก่ป่ามีเยอะครับ เดี๋ยวปีนี้ ผมเตรียมไว้มี ไก่ต่อสามตัวครับปีนี้ น้องของเจ้าเหลืองเล็ก อีกหนึ่งตัวครับ แล้วเจ้าหูขาวอีก เจ้าเหลืองเล็กน้องของเจ้าเหลืองเล็กอีกหนึ่งตัว สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวรอให้ไก่ป่าขันเดี๋ยวผมจะไปต่อให้ทุกคนได้ดูครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ